คนบริหารเวลาได้ดีก็คือคนที่จัดการชีวิตของตัวเองได้ดีครับ อย่างที่บอกครับท่านคงเห็นภาพ แก่นของหลักสูตรแล้วนะครับ แก่นของหลักสูตรต้องการให้ท่านเห็นเรื่องของ การเป็นผู้บริหาร จัดการชีวิตตัวเอง กับเวลาที่มีอยู่ก็เท่ากับเรากำลังบริหารเวลาให้คุ้มค่าบนงานที่เราทำงั้นคนจัดการชีวิตของตัวเองได้ดี เขาทำดังนี้ครับ เป็นตัวอย่างเป็นไอเดียครับ ท่านลองดูสิครับว่าท่านดำเนินชีวิต สอดคล้องกับข้อใดบ้างครับ กำหนดเป้าหมายในชีวิตไว้ชัดเจนครับ แน่นอนครับอาจจะเป็นเป้าหมายระยะสั้น เป้าหมายระยะยาว เป้าหมายระยะกลาง เป้าหมายในเรื่องงาน เป้าหมายในเรื่องของครอบครัว เป้าหมายในเรื่องของอาชีพ เป้าหมายในเรื่องของการบริหาร เงินนะครับ คำว่าชัดเจนก็แล้วแต่บุคคลอีกครับ แต่หลายคนครับขาดเป้าหมายหรืออาจจะมีเป้าหมายเยอะจนกระทั่ง จัดลำดับไม่ได้ครับ งั้น ต้องเน้นย้ำคุณค่าของเป้าหมายนั้นอยู่เสมอคำว่าเน้นย้ำหมายความว่าให้เรามั่นใจว่าสิ่งที่เรากำลังทำนั้น มันใช่เป้าหมายที่เราอยากทำและเราเห็นคุณค่าของเป้าหมายนั้น เน้นย้ำอยู่เสมอครับ เพราะหลายคนครับมีเป้าหมายเยอะครับ แล้วก็เวลาที่ท่านใช้ไปกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ก็เท่ากับท่านกำลังเบียดบังเวลากับเป้าหมายอื่นไปด้วยนะครับ งั้นถ้าเราเน้นย้ำกับว่าเรากำลังทำสิ่งนี้ใช่นะ จุดประสงค์เราคืออะไรนะครับ พอเราเน้นย้ำกับตรงนี้ก็เท่ากับเรากำลังบริหารงานบริหารชีวิตกับเวลาของเราอย่างมีคุณค่า วางแผนครับ วางแผนดำเนินการ การวางแผนนั้นเพื่อทำให้เราเห็นกรอบหรือภาพที่ครบถ้วนก่อน ที่กำลังเดินทางคือการใช้เวลา งั้นเราสามารถปรับแผนได้ครับ ถ้ามีการอะไรแทรกเราสามารถปรับแผนได้งั้นการปรับแผนก็คือการจัดการงานของเรา กับเวลาในช่วงนั้นๆใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ ลงมือปฏิบัติตามแผนอย่างต่อเนื่อง ตรงนี้หัวใจสำคัญอยู่ตรงที่ หากเราวางแผนแล้วเราไม่ทำตามแผน keyword คือไม่ทำตามแผน เราก็จะไม่สามารถปรับแผนได้ เราก็จะกลายเป็นจริงๆเหมือนปรับแผนครับ เราเปลี่ยนไปเรื่อยตามสภาพแวดล้อมคืองานที่เข้ามา ตรงจุดนี้แหละครับเขาเรียกว่าเราไม่ได้บริหารเวลา เพราะอะไรฮะ คือเวลาที่เข้ามาตอนช่วงนั้นเราควรทำเรื่องนี้ แต่เราไม่ได้ทำเพราะเราไปทำเรื่องอื่น คำถามคือเรื่องอื่นสำคัญอันนี้จบ แต่ถ้าเกิดไม่อยู่ในแผนและเราไม่ได้มาพิจารณาว่าสำคัญหรือไม่ เพราะเราไม่เคยมีแผน เราก็เลยจะทำเรื่องเฉพาะหน้า พอเรื่องเฉพาะหน้าเวลาก็ถูกใช้ไปอะครับ แต่คำถามคือเป้าหมายที่เราเคยวางไว้อะครับ กระทบไหม กระทบครับ เพราะเวลาผ่านไปแล้ว พร้อมเผชิญปัญหาอุปสรรคตามความจริง แน่นอนครับ ระหว่างเจอปัญหาอุปสรรค เราอย่า จิตตกเนาะภาษาชาวบ้านจิตตก เราอย่าจิตตก เราอย่ากังวล เราอย่าเครียดมากเกินไปนัก ทำไงครับ ก็ต้องพร้อมรับ หรือพร้อมเผชิญกับปัญหาที่เจอ แน่นอนครับ ก็ต้องกลับมาถามอีกทีหนึ่งว่า ปัญหานี้กระทบกับเป้าหมายเราไหม ถ้ากระทบ โอเค ต้องแก้ แต่ปัญหานี้เป็นปัญหาที่ กวนใจเรา กระทบกับเป้าหมายไหม จริงๆไม่เกี่ยวมันที่ความรู้สึก และท่านจะจัดการความรู้สึกของท่านอย่างไรล่ะครับ ก็อาจจะต้องไปใช้หลักการ อี คิว นะครับ เรื่องของการให้ความสำคัญกับเป้าหมายมากกว่าปัญหาอุปสรรค หรือเป็น problem solving นะครับ หรืออาจจะเป็นเรื่องของอาการวางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาทำงานตรงนี้ และเดี๋ยวตรงนี้ค่อยกลับมาแก้ ถ้าตรงนั้นไม่ได้กระทบ โอ้ รายละเอียดพวกนี้มีค่อนข้างเยอะครับ แต่ว่าท่านจะต้องพร้อมเผชิญครับ ไม่ใช่ รู้สึกว่าเป็นปัญหาแล้วไม่อยากทำอะไรครับ มุ่งมั่นเดินทางสู่เป้าหมายอย่างมีความสุขครับ ย้ำครับก็ จัดการชีวิตอ่ะก็ต้องทำให้เป้าหมายที่เราวางไว้สำเร็จฉะนั้นเป้าหมายที่วางไว้สำเร็จเจอปัญหาอุปสรรคก็ต้องว่าไป เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีแผนงานเดินตามแผน เพราะฉะนั้นการเดินทางสู่เป้าหมายก็เท่ากับเรากำลังเช็ค ว่าเราใกล้เป้าหมายไปแล้วมากน้อยแค่ไหน นะครับ ถ้าห่างเกินเนื่องจากเราทำอย่างอื่นที่เราจะทำไงครับ จะเพิ่มเวลาให้กับเป้าหมายนี้ไหม ก็อาจจะต้องไปลดเวลาของเป้าหมายอื่น ที่อาจจะสำคัญน้อยกว่า ก็กลับไปเรื่องเน้นย้ำคุณค่าของเป้าหมายนั้นอยู่เสมอ ยินดีกับผลลัพธ์แล้วตั้งเป้าหมายใหม่นะครับ ความหมายอะไรครับ ความหมายคือกรณีที่ท่านบรรลุเป้าหมายแล้ว หรือใกล้จะบรรลุเป้าหมายแล้ว คนประสบความสำเร็จคือเขาตั้งเป้าหมายใหม่เลยครับ ขยายออกไปครับ ยืดออกไปครับ เพราะอะไรฮะ เพราะเขาต้องการใช้เวลาที่ต่อเนื่องไปเลยครับ หลายคนครับก็ เสร็จก็โอเค ดีใจก็ดีใจครับ แต่ว่าไม่ได้มีเป้าหมายใหม่ เพราะฉะนั้นก็จะมีช่วงเวลาที่เรียกว่าเสียไปกับ ยังไม่ชัดเจนว่าจะทำอะไรต่อ แต่คนที่จัดการงานกับเวลาที่มีอยู่ได้อย่างชัดเจน เขาจะมี planning ค่อนข้างชัด เขาจะมีเรื่องของ ไทม์ไลน์ค่อนข้างชัด เขาจะมีเป้าหมายที่สำคัญค่อนข้างชัด แต่แน่นอนครับก็ต้องมี room ของการพักผ่อน มีช่วงเวลาของการพักผ่อน ก็คือปนอยู่ในเรื่องของการบริหารจัดการเวลาของเขาเช่นเดียวกันครับ งั้นท่านละครับ จะจัดการ ชีวิตหรืองานของตัวเองกับเวลาที่มีอยู่ตามรายละเอียดนี้อย่างไร ย้ำครับ เป้าหมายท่านสำคัญมากแค่ไหนครับ